มัน ทุกคนเคยไหมครับ แบบว่าเราปลูกดอกไม้แล้วก็มันมี เอ่อสิ่งที่มันทำให้หงุดหงิดใจมากเลยครับ เอ่อผมหาตั้งนานก็หาไม่เจอ นี่ ตอนนี้ผมเจอตัวมันแล้วครับ นี่ อ้าวอ้าวอ้าว นี่ ดูเจอตัวมันแล้วครับ เจอตัวมันแล้ว นี่ดูอ่ะเวลาดอกชวนชมผมกำลังออกเป็นช่อนี่มันกัดดู มันกัดซะเหี้ยนเลยเนี่ย เนี่ย แต่ละต้นผมหาหลายวันแล้วครับนี่ ปกติเห็นแตะมูลหรือขี้มันนั่นเลยครับ แต่ว่าไม่เจอตัวมันสักที วันนี้เจอตัวมันแล้วครับ อ่ะ นี่ อือหือต้องเอาออกครับ ว้าย ต้องเอาออก เนี่ย อือหือสีสวยๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย เจอตัวมันแล้ว นี่แหละ เดี๋ยวเอาไปให้ แม่ลูกปัด กับปันปันดูก่อน นี่ดู นี่ ดูมันกัดจนเหี้ยนหมดเลยครับ เหี้ยนเลยนะ เนี่ย ยอดหลายๆยอดเนี่ย จากจะออกดอกเนี่ยกำลังออกช่ออย่างนี้เลยครับกำลังออกช่ออย่างเงี้ย กำลังดอกไม้ก็กำลังจะออกสวยๆเงี้ยครับ กัดจนเหี้ยนอ่ะปันปันเห็นไหม เห็นไหม ดู ปันปันกลัวไหมลูก กลัวไหม
หนูก็เคยเห็น ตอนนั้นหนูจะเดินเอาไส้เดือนมาให้พ่อ แล้วหนูก็เห็นตัวนี้แหละ
ใช่ค่ะ
แต่มันใหญ่กว่าตัวนี้อีก
อ่าดูอ่ะเนี่ย นี่ปันปันไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวลองไปให้พี่ปัดดู อันนี้ เดี๋ยวลองไปให้พี่ปัดดูสิ พี่ปัดเป็นยังไงเอ่ย พี่ปัด พี่ปัดไม่เตรียมตัวเลยเหรอลูก อ่ะพ่อมีของขวัญให้ <laughs> อ่ะอินเตอร์พ่อมีของขวัญให้ <laughs> เอาไหมลูก เอา
เอาไปให้สโนดูเลยพ่อ
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้แม่ปุ้ยดู
ไม่ต้องเลย
<laughs>
ว้าย เอาหนี ไม่เอา
โอ้อะไรเธอ
ไม่เอาพ่อ ไม่เอา ไม่เอา แม่กลัวนะ
ดู โคตรจริงเลยครับ มันน่ารักออก โอ้เนาะอ่ะปันปันจิ้มหน่อยลูก นี่ลูกพ่อแหม โอ้อ่ะ โอ้มันกัดดอกไม้นี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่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  นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่อีกตัวหนึ่งต้องเอามันออกลูกต้องเอามันออก